อันนี้ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์
មាន ស្ដេចម្ដងហ៎ បង
ผมมาดู เขาปลูกถั่วเขียวริมแม่น้ำโขงนะครับ ถามว่าทำไมถึงปลูกถั่วเขียวริมแม่น้ำโขงเพราะว่าหนึ่งก็คือตรงนี้เป็นดินทรายเป็นทรายนะ แล้วก็ปลูกขึ้นถั่วเขียวง่ายครับ แล้วก็เอาทรายใส่กระป๋องอย่างนี้ครับให้เต็มๆแล้วก็ เอาเม็ดถั่วเขียวใส่เดี๋ยวให้ดูนะครับก็จะเอาเม็ดถั่วเขียวใส่ตรงนี้ พอใส่เสร็จแล้วก็จะไปตั้งริมแม่น้ำครับถั่วเขียวจะขึ้นถามที่กี่วันขึ้นวันสองวันนะ
มันไงบรรยากาศឡើងដល់អ៊ំ3วัน
นะ
3วัน
อ๋อ นี่ครับ ขอแค่ตักมาโกยใส่กระป๋องเขา
โอ้เยอะเลยเนี่ย โอ้โห
อ๋อนู่น
ลง
ป๊าบ
แต่
ก็เป็นวิธีการของคนที่นี่ครับปลูกถั่วเขียวริมแม่น้ำโขง อ๋อมันขึ้นทางตูดเหรอไม่คว่ำกันวะ ดู
มันรั่วกระทะกระแปงรั่ว
อืม
หรือมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยตูดอะตูด
ดูนู่น ดูดิ
อ๋อ
มันตูดเหรอ
เวลาเขาลดน้ำแล้วมันสุดลงไปใช่เข้าใจแล้ว มันต้องการที่ไม่มีตูดกระแปงไม่มีตูด
อืม
มันเป็นโรยโรย ตาตามอย่าง เหมือนกันหมดเลยเถอะเห็นไหม นั่นแหละ
อ๋อปลูกหลายชั้น เขาเอาถั่วเขียวโรยแล้วเขา
ดินโอเคดินโอเค
เอาทรายกบ
เต็มเลย
แล้วก็คว่ำ
โอ้ หลายโลนะ
ถามที่วันนี้เก็บปะหรือว่าเก็บวันไหน
ลงไป
อันนี้เดี๋ยวพี่ดูเขาใส่ก่อน
ลงมาเถอะมา
เดี๋ยวลงไปก่อน
เดินลงฝั่งนู้นลงง่ายกว่าไหม
ปลูกถั่วเขียวนึกว่าปลูกถั่วเขียวดา
เดินจะเดินมัน
นู่นครับ ปลูกเหมือนกัน จะไปหาปลากันมั้ยเนาะ
เรา อยู่เป็นฟ้าเนี่ย
อ๋อเหรอ เดินลงไปเลย ไทย ทางชันครับดู ภาพต้องมีการสั่นแน่ครับงั้นลื่นหัวทิ่มเลย ลงแล้วโอ้โหชันมาก เกือบลื่นดูทาง ผมเดินช้าเพราะว่ามันลื่นนะปลูกเยอะครับ อ๋อนั่นก็ปลูกนะ นั่นก็ปลูก มันทำไมมันมีอยู่ตรงตูดอ่ะ ไม่คือทำไมมัน
เขาต้องการให้มันรั่วเพราะว่าเวลาลดน้ำไปให้น้ำมันไหลลงไปไงให้ดินนั้นมันเย็นตลอดเวลา
ความ อ๋อโอเค
ถ้าน้ำมันไหลออกถ้าน้ำมันค้างมันก็เน่า ที่สวน
ให้ดูครับ
โลละ30 บาท
นี่ดูนี่ขอดูหน่อย
โลละ30 บาท
บอกเต็มที่เลยนะพี่ขอดูหน่อย
เอาจ้องจ้องเลย
โอเคบองเอาเลย
1 គីឡូ30
ห้องเบานี่คือขึ้นแห้งเนาะ ถ้าว่า ขึ้น ขึ้นทางก็วันนี้
นะหมอก สวยเวลามันขึ้นมา ใส่หัวบาท
ริมแม่น้ำโขงนะ
តែនេះយ៉ាប់លី
แต่ปรังหรอ
ប្រាំងមានខ្លះមាននៅតាមជាងតរេហើយសាងទៅលិចអស់
ก็ไม่ยากนะก็ใส่น้ำก็ไม่ต้องรดก็น้ำอยู่ริมแม่น้ำเลย อยู่ถูกถั่วเขียวริมแม่น้ำ เต็มเลย ขอบคุณที่รอรับกับแน่นทัวร์ครับเป็นวิถีชีวิตริมแม่น้ำโขงในเมืองกัมพูชานะครับประเทศสตึงเตรง วิวดีด้วยครับ
อ๋อ 3ថ្ងៃក្រោយមករើវិញ
กี่ชั้นนะ
จะ คำนวณไม่ได้หรอกทำแบบนี้ตลอดเลยจนเต็มถัง ยันถึงข้างบนเลย อีกภาย3วันหลังต่อมาก็เป็นละ
โอเค เยี่ยมครับ กินที่นอนอร่อยครับอันแน่ออนทัวร์ครับ เป็นคลิปวิดีโอสำหรับการใช้ชีวิตริมแม่น้ำโขงของชาวกัมพูชานะครับ ก็เส้นทางนี้ครับ ผม กำลังจะไปดูวิวสวยๆบนสะพานข้ามแม่น้ำโขงแล้วไปกะลาวก็เลยมาถ่ายคลิปเอาไว้ดูก่อนครับ แต่ว่าลาวคงไปพรุ่งนี้นะครับ